สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PASANG UPDATE by รัฐเขต ผ่องผุดในตอนที่ สิบ หรือ episode ที่ สิบ กัน เราจะไปติดตามเรื่องของการติดตามแก้ไขปัญหา การประกอบกิจการโรงโม่หินครั้งที่สอง ของทางเทศบาลตำบลป่าซาง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เทศบาลตำบลป่าซาง จัดให้มีการประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการโรงโม่หินในพื้นที่ หลังจากจัดการประชุมครั้งแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายโชคเอก พานิชยกิจ นายกเทศมนตรีตำบลป่าซาง นายประเสริฐ ชุ่มเมืองเย็น รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายศุภกฤต แสนอินเมือง ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมการก่อสร้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ตลอดจนคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลป่าซาง คณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีค้ำ สมาชิกสภาเทศบาล ปลัด รองปลัดเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่ ผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรแม่จัน เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ตัวแทนจากโรงโม่หินเอสโตน รวมทั้งประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเข้าร่วมณห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลป่าซาง การประชุมในครั้งนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหา ขณะเดียวกันที่ประชุมยังได้มีการสะท้อนปัญหาจากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการโรงโม่หิน พร้อมทั้งการแสดงความคิดเห็นจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยผลการประชุมในครั้งนี้มีความคืบหน้าดังนี้ ปัญหาการชำรุดของถนนนั้น ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้ลงนามสัญญากับบริษัทหานเจริญเอ็นเตอร์ไพรส์เชียงรายจำกัด ภายใต้วงเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท ให้ดำเนินโครงการปรับปรุงเส้นทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวไร่ชาฉุยฟง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย โดยการปรับปรุงถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายทางชรจุดถจุดหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สามหกเชื่อมระหว่างหมู่ที่สามตำบลศรีค้ำมายังหมู่ที่สี่ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ปริมาณงานขนาดผิวจราจรกว้างเฉลี่ย แปด เมตร ยาว สามพันเจ็ดร้อย เมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองหมื่นเก้าพัน ตารางเมตร วันเริ่มสัญญาจ้าง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันสิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา หกสิบ วัน ทางนี้ที่ประชุมได้กำหนดว่าในระหว่างการปรับปรุงก่อสร้างถนนเส้นดังกล่าว ให้มีการเข้าออกของรถหกล้อได้ทางตำบลศรีค้ำ ส่วนทางเข้าออกทางตำบลป่าซาง ของงดเว้นการเข้าออกของรถบรรทุก สิบแปด ล้อ และ ยี่สิบสอง ล้อออกไปก่อน ส่วนปัญหาฝุ่นนั้นทางโรงโม่หินเอสโตนมีโครงการที่จะทำการล้างล้อรถอยู่แล้ว แต่รอให้การปรับปรุงถนนเสร็จเรียบร้อยก่อน ด้านปัญหาหินตกหล่นระหว่างทาง ที่ประชุมให้ทางโรงโม่หินกำชับผู้ประกอบการรถบรรทุกป้องกันการตกหล่นของหินและขอความร่วมมือจำกัดความเร็วของรถบรรทุกเหลือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านปัญหารถบรรทุกมารอคิวในช่วงก่อนฟ้าสางนั้น ได้มีการกำหนดเวลาว่าก่อน หกนาฬิกาไม่ให้มีรถบรรทุกวิ่งเข้าออก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการรถบรรทุก ส่วนเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างรถบรรทุกหินแต่ละคันนั้น โดยทางโรงโม่หินเอสโตนจะมีการปล่อยรถบรรทุกหินระยะเวลาห่างกัน ห้าถึงสิบ นาที แต่ที่ประชุมได้มีการขอให้เว้นระยะห่างทุกๆ สิบห้า นาที ด้านของการกำหนดน้ำหนักของรถบรรทุกบนเส้นทางดังกล่าว ที่ประชุมกำหนดให้รถบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ ตัน ต่อมาเรื่องของรถบรรทุกหกล้อ สามารถที่จะวิ่งไปบนเส้นทางของตำบลศรีค้ำได้ ส่วนเรื่องสุดท้ายคือการติดตั้งป้ายจราจรต่างๆ ทางเทศบาลตำบลป่าซางจะทำหนังสือถึงกรมทางหลวงในการขออนุญาตและดำเนินการติดตั้งต่อไป